ยี่โถ
สุดสัปดาห์
นิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ พบกับรายการบึงยี่โถสุดสัปดาห์นิวนะครับสำหรับวันนี้พบกับผมนายวราสนนันท์นะครับน้องตั้มครับ
ครับผมเต้ยรังสรรค์พระเกียรติครับผม
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบึงยี่โถเนี่ยมีโครงการกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยครับคุณเต้ยครับ
ครับ มีกิจกรรมอะไรมั่งเชิญรับชมได้เลยครับ
เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 นายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพสตรีในชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีสตรีในพื้นที่ตำบลบึงยี่โถกว่า 200 ท่าน เข้าร่วมกิจกรรมณห้องประชุมดอกยี่โถ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของสตรี ให้มีภาวะการเป็นผู้นำ มีความมั่นใจในตนเอง จัดกิจกรรมให้มีการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดี สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างการยอมรับเป็นพลังของแผ่นดินในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน นายกรังสรรค์เชื่อว่าผู้หญิงหรือสตรีนั้นมีความสามารถในทุกๆ สิ่ง ทุกๆ อย่าง สตรีไม่มีแพ้ผู้ใด ทุกอย่างทำได้หมด ทุกคนมีความสามารถที่สุดทำทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ลานพระยืนวัดมูลจินดาราม พ่อค้า ประชาชน ข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวตำบลบึงยี่โถ ร่วมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลือง เพื่อร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ในเวลา 17:30 น.มีการแสดงรำถวายพระพรของนักเรียนโรงเรียนวัดเขียนเขต และโรงเรียนวัดมูลจินดาราม เวลา 18 นาฬิกาพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มเงินพุ่มทอง ด้านหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยตัวแทนของผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน พ่อค้า ประชาชน และหน่วยงานราชการในพื้นที่ตำบลบึงยี่โถ เวลา 19 นาฬิกานายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ ประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ และจุดเทียนชัยถวายพระพร และนำกล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และชมการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทั้ง 3 แห่ง หมู่บ้านฟ้ารังสิต หมู่บ้านสถาพร หมู่บ้านปิยวรารมย์ ได้จัดโครงการ Living Will พินัยกรรมชีวิตออกแบบได้ โดยนายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ มอบหมายให้นางขวัญใจแจ่มทิม ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดงาน โครงการ Living Will พินัยกรรมชีวิตออกแบบได้ ความปรารถนาในวาระสุดท้าย จึงเป็นที่มาของหนังสือแสดงเจตจำนง เจตนาไว้ล่วงหน้าว่าไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตน หรือเพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วย ซึ่งถือเป็นสิทธิผู้ป่วยอย่างหนึ่งของพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ.
2550 ตามมาตรา 12 บุคคลมีสิทธิ์ทำหนังสือแสดงเจตนาไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตนหรือเพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วยได้ทั้งนี้ผู้ที่ทำหนังสือแสดงเจตนายังคงได้รับการดูแลรักษาแบบประคับประคองเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีลดความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นสอดคล้องกับเรื่องการตายอย่างสงบตามธรรมชาติที่จะทำให้ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ได้ตัดสินใจง่ายขึ้นที่จะปล่อยให้ผู้ป่วยรักษาแค่ตามอาการซึ่งไม่ใช่ทำการรักษาอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ไม่เกิดผลดีกับผู้ป่วยด้วยสามารถเลือกรับหรือปฏิเสธการรักษาได้มากกว่า1ข้อเช่นการเจาะคอเพื่อใส่ท่อช่วยหายใจการให้อาหารและน้ำทางสายให้อาหารเป็นต้นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลบึงยี่โถศูนย์เดย์แคร์ของเราจะเปิดให้บริการเป็น2แผนกตั้งแต่วันที่1สิงหาคม 2567 จะขยายเป็น2รูปแบบคือกลุ่มที่1กลุ่มผู้สูงอายุที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ดีกลุ่มที่2กลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงรวมถึงผู้ที่มีภาวะถดถอยต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดดังนั้นการเปิดดูแล2แผนกก็จะสามารถเพิ่มจำนวนผู้สูงอายุที่มารับบริการได้เพิ่มขึ้นและสามารถเซตกิจกรรมต่างๆให้กับผู้สูงอายุอย่างหลากหลายมากขึ้นรวมถึงการจำเพาะต่อกิจกรรมมากขึ้นด้วยมุ่งหวังว่าประชาชนกลุ่มเป้าหมายหรือพี่น้องลูกหลานที่มีความสนใจและเข้ามาทดลองดูกิจกรรมเพื่อประกอบการตัดสินใจรวมถึงการโทรเข้ามาสอบถามได้เลยทีมงานที่ดูแลอยู่ที่ศูนย์เดย์แคร์ได้นำองค์ความรู้จากประเทศญี่ปุ่นในการมาปรับรูปแบบการทำกิจกรรมที่มีความหลากหลายมากขึ้นและมีการดูแลโดยสหวิชาชีพเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมีการแยกห้องแต่คุณภาพยังเป็นไปตามมาตรฐานที่พึงกำหนดทีมแพทย์ทีมพยาบาลนักกายภาพบำบัดนักจิตวิทยาคลินิกและนักสังคมสงเคราะห์เข้ามาช่วยดำเนินกิจกรรมให้เป็นระบบและได้มาตรฐานเหมือนเดิมสำหรับช่องทางการติดต่อศูนย์เดย์แคร์ 02 149 2511 ผอ.ขวัญใจแจ่มทิมโทร 089 772 0907 นายแพทย์ทิตินันท์หน้าผู้โทร 087 194 7499 คุณจินดาพัฒน์เทียมนาคาพยาบาลโทร 062 292 2982 เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ธนาคารอาคารสงเคราะห์ร่วมกับเทศบาลเมืองบึงยี่โถโดยนายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถให้การต้อนรับนายศักดิ์สิทธิ์จิตตนูนรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานสาขาธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่พร้อมคณะเพื่อส่งมอบบ้านตามโครงการธอส.สร้างซ่อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและผู้พิการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในพื้นที่ตำบลบึงยี่โถมีจำนวน 4 หลังคาเรือนโดยมอบงบประมาณให้หลังละ 50,000 บาทนอกจากนี้ยังนำเครื่องนุ่งห่มพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้เทศบาลเมืองบึงยี่โถโดยมีนางภูนทรัพย์พุ่มแก้วประธานสภาเทศบาลเมืองบึงยี่โถเป็นตัวแทนรับมอบในครั้งนี้ด้วย
ยี่โถ
สุดสัปดาห์
นิวส์